กวามจริงคันแม่บอกผู้เดียวว่าแม่พี่บาผู้เดียวได้เออหญิงสัจนได้อันนี้ปัดชามคนเด้ทางแม่ขนาดก็ความจริงอีนนี้ชิงลุงหน่อยเห็ดอีนยังขนาดบอกอีนยังก็ได้กะยาแม่ก็แล้วเลยเด้แม่บุเป็นยังเอกแล้วไปคันบุอยากแล้วอยากเอาลุงเอาลาวเนาะมันบอแล้วเนาะมันบอแล้วแล้วคือลุงหน่อยเห็ดมันบอก นาง06.100นี่อยู่มีอุสาโอ้ยพี่น้องเห็นเนาะมื้อนี้กะได้อ่ามาหามีอุสายอีกนึงพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่กะมาแล้วพี่น้องเนาะสบายดีอพี่น้องเอเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันทุกสุสุนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก น่ะเปิดคลิปอยู่เพื่อนมีอุตส่าเมื่อวานนี่ก็มาบอกว่าเมื่อวานนี่ก็มาแต่ว่ามีอุตส่าเราโบยู่พี่น้องน้องวานนี่ก็ได้บริวารทั้งโมเสียนเป็นเจ้าเอาซื้อเข่ามาให้แต่ว่าทั้งมีอุตส่าเราบัดคาไปเกี่ยวเข่าพี่น้องเราเกี่ยวขับจักรช่วงนี้ช่วงนั้นจะดูการเก็บเกี่ยวเข่าเนาะช่วงนี้เราบุคคลพ่อได้ขึ้นว่าโบนัดไวรกันไหมพี่น้องมื่อนี่ก็นัดละบายเมื่อนี่พี่น้องน้องบอกทางอุจิ่า พี่น้องเนาะโบไม่อุตส่าห์เลยเด้อว่นฉันเนาะวันนี้เราก็ได้อยู่วันนี้พี่น้องเนาะฉันแล้วกับโบหินเราเล่นเลยเนาะเกือบพี่น้องเนาะเ <c oughs> พราะว่าเราต้องไปเกี่ยวเข่าเลยพี่นเราเนาะช่วงนี้ก็ได้รับจา้างหาเงินพอได้ซื้อเข่ากินแล้วก็ได้พี่นเราเนาะเพื่อชิปเพื่อหาโลมาเติมกันพวได้มาซื้อเพื่อกินเนาะแครับพวกได้เขามาหาเราตั้งแต่โดนๆพี่น้องเนาะตั้งแต่ อ่าจะรอบในรอบจักเดือนอะไรไปหรือเดือนเป็นเดือนแต่ว่าถามมันทั้งเอื้อยังเอื้อเดือนมันก็เอื้อเดือนเลยจะเคยเข้ามาหรือเปล่าเคยเข้ามาอยู่เอื้อญปุติวาอยู่นมันเอือจิตอย่นั้นเอมนเมนอยู่เดินเอเมื่อเราอยู่อยู่บกจังหวะคือเดินไปเกี่ยวเขาบ่หรือว่างเงี้ยเนาะขันบ่อเราทำไงเอาเอาทำไงเรากคุ้มไปหาเดียวเขาเจ้านามมาเลย กุดม่ล้วบ้นโอเลเคบัพี่้องเลยเนาะมาคนน้ตัวน้อยว้าบุเนาะตั้อยเนาะคให้บัวก้าขึ้นสบายเด้อนอะสบายดีงยเนาะโอเคขึ้นเลยแต่งาคามเข้นขึ้นงาคามนะอยขึ้นได้อยู่ออยโอเคต้มเนาะหนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่งจำเจียวรู้สุดยอดเลยพี่้องเนาะ สุดยอดเป็นยาได้เป็นบ่เป็นยาให้โรคเคียน,นะ,ะเป็นปน,นันไว้ใหญ่ไว้เนาะกกนนี่กันเนาะปีนาให็นนนี่เนาะโรคแคนียไข้ไข้กันจะหอกยาเนี่ยเรียนเป็นสีขาวเนาะมันมีันตวจี๊ดีอยู่ว่ามันมีจใจมันอยู่ว่ามีมีมีใจเหื่อนบ่เอเาเห็ด ลองเห็นมด้ดู่ะมาทำแต่ว่าดอกดอกจากนกินได้ค <c ười> ื่กันนรือ่าบ่ดอกจานกันอะไดอกจานเนี้ยดีมันนี่ก็มาลำกันสี่คนในปีน้องของมันนี่กะ วานิมามกันสอค,คนพี่้ลงมันีกันทางเบาเผยบอาคำบาสดีเลยกับ,บเบเ้นพี่้องมารลบกันสี่คนพี่้ลงมันได้เอ,เอาเดี๋ยวเอาไดีมีอุตส่าห์เราตัวมา,อาโอเคก่อนพี่้องนะจะเข้าไปสามทยทำหอุตส่าห์พี่้องพีนาโอ้อหเนี่ยไหลแล้วว่าไหมจะไปคายบ่ ตอนหนุกมาแล้วสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีลูกสุขุมทุกคนเด้อเลยดีแห้งสุขุมทุกคนนั้นยิ่งว่าตอนพอนั่นแล้วก็ะชิตอนหมดท่นลูกเต่าเหนแล้วมันเอาไปได้เด้อโอ้หลายแล้วเนาะใจเด้อย่าดีเด้อโอเคเนาะปีนานแห้งช่วงคนนี่เนาะอืเมย์เนยเมยิ่์ช่วงคนนี่เด้อปีนานเนี่ยอันนี้ยังชำนีิได้นี่สันน้อาสันนอง ก็เป็นี้เนเออมันมันต้องเป็นแบบนี้เนาะอันบูเทียมนะนะบูเทียมมันตั้งงานมัเนี่ยงานมัเนี่เอาจะได้แล้นี่มันแม่นบุไรีเพื่อนอะได้วยโอ้ขอแล้วแม่เยมาวานี่มาวานี่โบเห็นแม่อุตส่ากิน้องบ่หลุมแม่ไปเกี่ยวเขาก็ได้ยิ้นยู่นางกิจผนบ้างและวันเท่าไหร่ไปเกี่ยวเขาแม่เชนเชนเจ็ดเชนเจ็ดโอ้เกือบสองแสนเนาะ ไก่เติบบอช่องมื้อแล้วเอาขี่รถไปได้หมู่บ้านก็ไก่เติบเออบ่ได้อยู่เขตแถวพุ่นฉิมบ่เขตพุ่นชิมไม่ใ่บอไก่เติบด้อุ่นผักวัดเบืองนั่นพุ่นอ๋อนะไปทางพุ่นใช่เนาะไปน้ำคันหนึ่งลุงหน่อยในช่องเย็นกับแม่เด้คุณบัณฑ์นี่แน่สามคนนี่แหละไปบ้านนี่บ่ก็เป็นหกเป็นเจ็ดคนไปหมู่บ้านไม่เชื่อเขาติดกับไปน้ำหมู่บ้านเนาะ บอกไปทำการเออแมนพ้นก on ็ไปทางฮ้กงพ้นไปกับเที่ยวพ้นนางกิตนั่นมันนี่ก็ไปได้ฮะมันนี่ก็ได้ไปแล้วมาเช่านะฮะเดินนั้นมันนี่ก็บแมวซาทางก้อนเนาะมื่อน้อมันนี่ได้ไปแล้วมื่อน้อไหมนับเต็มมื่อน้อแม่ก็ไปแล้วคือมีคนเกี่ยวก็ไปเรื่อยคนอแบบพ้นพอคนแบบเออพอแล้วกับแม่ก็ยุ่มแต่น่าก็ไปหาน้าตัวใหม่อีกนั้นเกี่ยวนี่เป็นไร้วันบ่แม่คือเป็นหมาเป็นไร้วันเลย เป็นไรวนแบบว่าแปดโมงเหรือว่าเจ็แล้วก็ลุงอะนะเจ็ดโรอ้นะประมาณแปดโมงอยู่นะแล้วแตแล้วก็สี่โก็เลิกบางทงก็ห้าโมงมันคือกันนี้อ่างนั้นดังนะไห้มนโอเคพอแล้วแม่พอแล้วพอแล้วซาแม แม่นกินมาแล้วบ่ว่าบ่เคยมาบ่ว่าตักาเด้ิฮอดไนี่ีนี่อือๆสิตักออีกห้าน่พอแลไปแล้วอาบ่เป็นหยังแล้วนี้โอ้ยบ่เป็นหยังแม่้ลายนี่ก็ได้เออไปนองเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ปนกินนะกิโลเนาะกิโลกับเพิ่น คุณเองนะบอหนุ่ณเองคุณก็จะหมัมาไมเซาเนี่ยนะโอ้หลาย,ลยนะใชอเนาะตอนแปดมุเซาเนะโอ้ในหกสิบใโตตะเกาไปคำไปขายน้าจะพันเนี่ยโอ้ยมันถึกนะนนักเนะรียนบอสนะบอได้เพลงบ่สไบ่เลยจิ้เพงได้ทังไหนกี่กิตละสองพันตัวละอันสบสองตัวตัวพันบอสกีส่ตัวเลยสิบสิบหกตัวบ้าสิบพันลบ้าแมนบอจะได้ดูกับบ่เคยขายบองโตหรือสสิบช่องโตหรือเปาแมนบอแมนบ่สโต ตัว <ừ> ิพพันมันเช่าในไทมคนในตลาดนั่นชิพหกโตชิพรอยามนีเด้อกันเดือนปลเดือนเก่าเดือนสิบเนี่ยเออมันแบบแบบแพ้งอันนี้มันแบบว่ามันจะออกตายเลยเด้เดือนสิบเอ็ดแล้วลงันสีแก่แล้วนี่ตัวตุ้ยไปโตงายมันก็เดี๋รอใหม่ๆหมเลย มาดูเกี่ยวกับเก่าสุรากาดูการเกี่ยวข้าวตอวันเนาะเกี่ยวข้าวตอเกี่ยวเพราะเพิ่นจ่ายปุ๊ด้วยบ่เขาแรงเลือกแล้วก็เพิ่นขึ้จ่ายด้วยแล้วเขากินกัมพเพิ่นบ่กินข้าเองบ่เขากินหนึ่งกินไปคุ้มหนึ่งไปคุ้มมือใส่ติ๊บหนึ่งแล้วยใส้ติ๊บไปกับไปเอาผู้คุ้มมือกับกข้าเองกับเองกบ่กับเพิ่นเข้าข้าเองเข้าข้าเองเอออยังกับน้ำเพิ่นแบบเป็นน้ำบาดีหยังหะนะต้องมีอยู่แล้วน้ำชมน้ำบาดินะเดี๋ยวนะ คนเรียกไบนั้อใช่แหลไปแม่ก็ได้ไปมึงอะไรแหละบักคุขี้ในการลุกแม่ในบางเทีกับเปคนเข่าไปจักไปอื่นนี่อืมบริเวบ่อย่างบ่อคนเช่าเนาะบ่อบางใหญ่ไ่ได้ไปเ่เคยไปดอกจะมั่มบอขีมิมกุกกี้บ่บ่อก้มีแต่ว่าจิมี่กับจะมั่มไปโรงเรียนสองคนนะลูกใช่อืมอือื กระชุมนี่แหละอยู่มื่อื่นวันเช้าเนาะแม่มื่อื่นวันเช้ามันคือวันอาทิตย์เด้เขาไปอยู่ในช่องมือนี่นะอยู่เพื่อนเขาไปอยู่เขาก็ไปเฮียนตอนเช้าร์เป็นเลือดเขาก็มาเนาะสั่งก็ะยุสั่งเขาเพื่อนแล้วสั่งเนาะเขาเพื่อนแล้วมันอืมพี่น้องเอ๋จแล้วนี่ฮะทั้งหมดเสียงเข้ามาอย่างน้องมันนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนอืม ว่านี่ก็ว่าเษีมาแต่ว่านี่เดี๋มันคำเดี๋ยวไปได้มาหลายอย่างมีครบหมดนักเป็นจบน้กตาลคำอะไรบปได้ไหมไปลองมาตอนเศร้าเด็กบุหินแล้วก็ไปหาทั้งสาพิมพ์แล้วลองตุ๊กแล้วงเนาะแล้วก็ได้ปภาษีมากกับเด็กเติบเลยไปลองเป็ดก้ามุ้งก็เลยบปได้มาก็เลยทำให้โมนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะแม่เน้อ กำมือแล้วเนาะเลยได้ลูกเต่ากับหลุดลางมันหลายดวแต่ละมื้อคืนคืนแห้เด็กแล้วบุญชงเพื่อกึ้นี่ได้ไปเที่ยวยี่บ้องานบุญนะแม่ไม่ได้ไปหรอไม่ได้ไปบ่เห็นว่าดี๋ยไปเสียบันบุญเชียงเฮื่อมีเงินเนาะแบบว่า แช่นึงบ่สิช่องแช่อุดไปบ่ได้แล้วเนาะเออแม่นแต้องเข้าก็มันก็หมดแล้วอืมก็เหลืออยู่ซ50อืบ่ได้ยาแ่ก็ได้เฮ็ดได้อืดไปไปกมันต้องมีเงินหลายแน่เนาะแม่นแด้เรื่องนั่นไดเฮ็ดนันก็ยังได้อันนี้ก็ยังได้นะนีบ่ได้จุแล้วบดนี้ช่วงนี้เนาะบ่ได้จุว่าได้จุก่อนแช่วงฝนตกบ่ให้เว้าาเต็มหมด หนามนั้นมันอังเลยนี่ค่ะอืมได้ทานแปดซอบสุดก่อนนี่นั่นได้ขายชีซอบแล้วก็เอาไว้ดังชีซอบอืมว้าติ๊ดๆบ่ให้เว้าฝนตกนีน้ําดนี่ล้วนๆน้ํานี่นะออโอยตกอีดตกแห้งอีแสดงว่าแห้งเติบนี่เนาะโอยบ่ให้เว้าจากตแต่เฮือนบ่มีบ่อนหัวดอกเนาะอืดีหมดแล้วบ่อนใดก็ได้อืใครบ่แล้วบ อีเด no no ้อนบ่หัวบ่ได้เป็นหยังลูกเพิ่นแต่ว่าน้ําหลายเนาะโอ้ยเพิ่นเฮ็ดดีหรือทักก็ได้โดยเฮือนานก็ได้อืมคอันเือนแต่ลัง้กกันเนาะบ่ให้เว้าเปียกหมดก็ฮนแม่น้องมีหั่นอืจักไมุงบูแล้วเปียก3บอน4บอนบุญอือไต้องันขึ้นแล้วก็อุดใหม่เนาะมันลําบากเด้แบบว่า มุงแล้วก็ยังคือเก่าเนาะเดียวคือเก่าก็ต้องได้แป้งอีกนะนี่บ่อผลเห็ดเหลวได้เหลวเห็ดคือเดียวเราก็แล้วหันฉางรถดผลได้ดีได้ผลผลเห็ดคือฉันใหญ่มุดมีทั้งติหฉางผลหนึ่งหันงามกบบงามเลยว่าหันบ้านเนาะหันได้ผลเห็ดหรือว่าหันยังก็ได้ที่จริงยังใช่แล้วดูเลยแม่ก็ได้ดูไปผนตกน้ำลงกะยุดก็หยุดบ่หยุด ไปกินอะไรกันกับพูดยานางกับยายเพ็ญไปน้ำกันอืมตอนเ้านี่ไปเกี่ยวข่าว่าวันนี้ไปยายเพนญฮะมนไปแล้วไปแล้วเกี่ยวข่าวเนาะไปไปได้ชามมื่อนี้เน๊ฮะขันแม่บระยุทธมื่อันี้ก็ชาเมื่อวั่นไปน้ำกันได้แล้ววันนี้เนาะไปน้ำกันมื่อวันก็ไปน้ำกันเถอะเด้ออ่าไปน้ำกันยาไปหาเงินหาไปหามันเนาะแม่กินกับครัวไปมันกับครัวไปมันปลาทองมันเป็นยังไงแล้วแต่ฮะไปร่วมกันได้ เห็ดเบียกเด้วนวเนี่เลยเรีก็ดีเขาก็บม่ได้เป็นอยียงเนาะคนเฮก็เฮตเบียดเฮตงานมาแรงเพิ่นกใจเงินเีซื้อกินยังกระซื้อขาดคินยังกรซื้อมาจ้ะนะลูกเออแบมันแหละอู่ระนาดกบได้เด้มา้าไปข้าพื้นมหนอยไปอยู่จะซื้อบบได้แล้วลูกเออม่นเลยูชนปไ้ลได้อ มาลองไปจักแมนจิมมี่ลูกแมแ่แหลยผูกกลางอันเด้แม่นบ่แมน,แมนจิมมี่แล้วกับวัดชนะอันเด้ลูกเย่เพ็นผู้หนึ่งอ,อันเดออันนั้นลูกเบาพัดอะันเด้อนันเนาะอันกิเลนเนาะชูมาติชัยบ่โอปูปายอยู่เฮือนบ่เออคุข้าเลยอืมแม่แม่แล้วไปไปเกี่ยวขา่าวบ่ โอ้ไปเหรอป่ะมือแม่ก็ไปแล้วมือมือไหนไปเกี่ยวกับอะ้รมือเนาะไปแล้วลูกมืออืลูกตี่เขาตี่เชือวลูกอะไปนึกเขาดูหน้ามาละขี่รถไปมือขี่รถไปแล้วบริวายแล้วเขาบริยูนะแม่บริยูแล้วก็ได้รถไปตรงกันอ่ะมงมงมงพันปลูกมาแล้วจะเป็นอะไรที่ปูมีหมากเนาะตกมาปีนี้ก็ปลมีให้ปลูกพอเซีนว่าปลูกโดยลูกลูกให้ปลูก ันจะยังเน่ย่ย่าทีเปนมาตู้ลนักไปนไหเนะไม่อกจงเอาคุณงัวเอาคุยใชโอ้ปะกูจักแบบว่าแบบว่าปรับปรุงเนาะจันนะลไว้เฉยมันบอกแม่ยัเลิกใช้ขี้งัวขี้ไก่หนนะันนะโอุ้ยเลียงคุยเลยงเนาะแต่งงไว้อ่ามัเป็นมาอลรจะไปเรีนน้ำเด้อ Ừ. Bên mà là chỉ phải lắm. Ở à, bên à. bản điều cái nó sẵn. Bán một Cái gì? Cái gì? Ừ. Cái gì? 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 Cái ขึ้นหลวดนาอีกขึ้นไปทำช่องหวยแม่เล้าป๊อสเมนและทำหน้าลูกพูนมาฉันเพิ่นปลาแห้งไก่ก็คอยอีกว่าั่นป๊าสเดี๋ยตัวอยู่ชาเนาะว่าคิดว่าอยู่แถวเดียวกันนะนะสิไปหาไปเล่าแล้วบอกเกี่ยวข้าวดำหน้านะช่วงนั้นนะโอ้ยไก่แล้วฉั่นนะเพิ่นแห้งเซ็กแล้วว่าอืมโอ้ยว่ะฉันเลยลูกเอ้ยแม่ก็ได้ อืมแน่นี้หลักปูใหญ่บนเนาะคือมันอนีก็ได้จริงๆย่างอยู่ว่าโอ้ยกคิดจะพ่นกันนั่นแหละไอ้เนาะที่ตอนนั้นแหละเนาะแม่ว่าอ่อนบ่อืเออแต่เบ๋วเาๆฮั้นก็คือว่าลูกเอ้ยเรื่องลุงหน่อยแล้วแล้วก็แล้วๆไปแล้วแม่ก็ได้อออืืืฮั้นมันเป็นฮั้น่องเข่า่องหนามันเลยไปอือันนั้นจริงๆบ้าแม่กับบุรีบ้าไปช่างดอกกะว่าไปแล้วแล้วกะไปแล้ว โดยอยากได้ค um ืนแม่ก um ็ไปให้แล้วแล้วก็เลี้ยงไปลูกบม่ได้มีอย่างเด้อแม่เอาไปคืนแล้วคนตักให้แม่ให้แหละเขาหนั่นสี่โลกับเงินห้าสิบพันมาช่วยเรือแม่วัยชันมาให้มาให้ละละเลยนะมันจีบอะไม่ได้คอแล้วเปล่แม่บม่ได้ไปขอเลยลูกไม่ได้แล้วอยากได้คืนบ่ยังได้คืนเห็นดูคนมาให้นะแบบผลักผู้ใหญ่มาแบบนี้แหละโดยชาช่วยแม่แบบนี้แหละแล้วคนอยากได้คืนเหมือนกันไม่ได้คืนแม่ก็ตักไปให้แล้วแล่ก็แล้วกันแล้วไม่เป็นอยังดอกพอแล้ว แล้วไปลูกเพ่นก็ได้คืนของเพ่นแล้วเด้ก็เล้วไปแม่ก็บริคอ่ะนะเดี๋ยวก็บยาเพ่นนี่ได้คืนก็ให้เพ่นเวลามีโดยถ้าไปชกบ่มีก็บม่ได้คืนแล้วแม่ก็เชยแล้วบาแล้วก็ไันเชยแล้วเธอเลยสิบโดฮาโลแม่บริตักเลยแม่เอาไปกินเด้รป็นะเวลาไล่ไปแล้วแน่เลยไมนจะตักหายเนาะแล้วก็แล้วกันแล้วลูกก็เป็นอยังเด้ออ๋อดีแล้วเนาะที่บอกว่าเป็นอยังกัน บ่เฮ็ดกันแล้วพี่น้องเนาะถือว่าทุกคุยกันตกแตกแล้วล่ะว่าบ่โดยที่ว่าเว้าอย่างแล้วไปเว้าอย่งเรื่องเรื่องใดก็แล้วแต่คือลูกน้อยวาอนบ่ที่แม่เว้าไปแล้วกับบักเท้บักเทนีแล้วก็ก็ความจริงอีหลีแม่นบ่แม่นเว้าแม่เว้าผู้เดียวเนาะสําหรับมื้อนั้นกยายเพิ่นก็อยู่นีและนันก็ยายดวงอยู่ันและแม่ก็อยู่ทางกลางเนาะแล้วก็ความจริงหมดเด้ความจริงแม่เว้าผู้เดียวว่าแม่พี่บาผู้เดียวไดเอจังซั่นไดอันนี้ปัดคนเด้ทงแม่นะ ก็ความจริงอีนี้ชิงลุงหน่อยเห็ดอีหงั้งห่ะนะว่ออีเง้ก็ได้ก็ยาแม่ก็เล้วเล้ดิแม่บุเ็นยังเอาะเลี้ยวไปขันบุอยากเลี้ยวอยากเอาลุงเอาลาวเนาะมันบ่เล้วเนาะมันบ่เลี้ยวเลี้ยคือลุงหน่อยเห็ดมันบ่แต่ว่บุเ็นยังช่วคนทุกมาชันกีไป้อยบุเ็นยังลูกเล้วกันเลยดิ้นาะแม่บุเกับบเรมาบุญหนวะว่านบ่อลุกนก็ดูคนแหลว ไปเกี่ยวไปเกี่ยวเขาหนึ่งก็ไปน้ากั้นคือกั้นแต่ว่าไปนนทางน้ากั้นห้แล้วแต่ก็เเบาดีกันน้นนะนะเออ้นนั้นโดยเลยแม่เป็นคนแบบแบบลบนะคือยายเพ็นบางหันเนาะคือยายเพ็นบางหันตอนแม่มาอยู่พี่มันบอกใหม่ๆเนาะยายเพ็นก็บอกแม่ก็รอนไปหมดเอะเลย และบันทึกันคืขอโทษแม่วันยิ่งเช่นทีเชียวไอ้แต่บางหันก็ผิดพลาดไปเรื่อยยิ่งเช่นี่เนาะแต่ก็เป็นเชียวกันคือเก่าฮันดีกับพวกว่ากันยังแล้วนะดีนํากันสาฮันะอนี้คือกันลุงหน่อยก็ได้ยาแผลกันเนาะกับพเป็นยังอยู่แผอยู่มันจะนะแต่เก่าเรามาเนาะแต่เก่าเนาะนะอันนี้เราปฏิมาเลยดิ บมเป็นยังคอยเลยลูกเอ้ยเหลวแล้วโดยโดยแต่ก็บ่าวอายุเมื่อกี้เขาเนี่ยก็บ่ากันชิงธรรมดาฮะหละยาเขาบอกหมักพิษดอกดีแล้วกันบ่ได้พี่จะเถียงกันอะไรก็ดีคุยกันปรับความเข้าใจกันเลยเนาะดูลูกแม่ปริวางดอกไม่ได้ที่พบว่าพากันไปเบี้ยต่อแล้วมาเนาะกันไปทางใดมาเนี่ยแม่มาแต่บ้านบ่ลูกเลยนี่หรือว่ามาแต่บอลอื่นเนี่ยมาแต่บ้านมาแต่บ้านนี่เลย ป๊าซ่าเนาะมีเจ้าก็สิกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเออจังได๋กะสๆเนาะแม่เนาะแม่อุตสาหกสิไปเกี่ยวข้าวต่อได้ื้อเนาะ เดีวเรียงานในการช่วงนี้ก็มีเห็ดอยู่นะเมย์พอได้ไปเกี่ยวข้าวในเดชช่วงหนึ่งในหูดอันนี้กัไปทงนั้นใช่ไหมฮะช่วงหนึหนงน่งเห็ดทานหูดอันยับใบยนานังเนาะโอ้ยบาย้านนี้ <c oughs> ยับฝนตกแล้วอันนั้นทานที่ว่าเจ็ดเป็นเถามันก็บขัดมาได้ลูกอฝนตกเนี้ยหนามทวมแถวนี้ฮะเลยแล้วก็พูดยานังยามันป่าไว้ฮันก่อนทานก็ได้เช้านชาวฝนตกไปเลยจึงขัดไลยมือประมาณหกขึ้อเลยไปเลยแช่น้ำอยู่หันเลย จิงว no mm ่าโอ้ยจิงว่ากระโดกก็เดียแท้ๆไปมึงจะนังได้ได้ือล่ะมื้อละ50มึงถึกก็ได้เนาะมัดละพันเนาะก็บ่ได้กินข้าวแล้วจุดหนัก้า1แรงอ่ะสาพี่น้องเนาะอาลำลาไปก่อนเด้อแม่เด้อเนาะจังไดตาสู้ๆเนาะโแคือกันแม่เอ้ยไฟเบาะลเอ้ยโยแม่ก กับประเทศเนาะหลายเดือนแล้วคือลูกก็ได้แต่ช่วงนั้นแหละมาหานางเลื้งนี้ชาวเลื้งนี่เดิแม่ก็เห็นมาเลยดูเขามาในนี้ลูกเต่าชูบญกคนไาดีแห้งเด้อดูเดินทางไปใช่กับหลอดปลอดภัยลูกเอ้ยดูไปช่วยชูบอเล่ดูเอ้ย โดยโดยสาธนรวยสบายดีด้วยหลูกเต่าผูคามหาเมื่อนี้ก็ได้จีงเดยก็ได้บอแสนให้แล้วบ่อชลีเนาะบปอจุคูจุคนปขอเพยเด็กอาบ่อเพม่นก็เคยมาเปมนมิเละแต่ผ่านมาจนหอนมื้อนี้จีนเล้ยเมื่อเล้ย์ซานโดย่นก็ได้ั็ไดคือลุงก็ปลอมล้อมเหมือนแ่อแสนนั่นนะคนตกน้ำลงไว้เาเลยแม่บุญมีไปพักอะเอาโคมาได้ใก่นะจเต่นโมงหันตอนบุเร่ยฮื่นนะนะ โอ้ยลําบากนะลําบากอีงเนาะนากกงกะลุยเนาะแล้วยังว่าแล้วกะมึงเกืนแม่เนาะโดยคือน้องจิตมันมีไ้าว่าหันนะยังบ่แลวเด้แแล้วโคมแลลูกยังว่าเฮ็ดแต่บาปอีนนั่นแหละอีนเมันชูอีเลยยังว่าลูกน่กได้ชูปะตายเอออีลีอีหลอด้ลูกป่ะพี่น้องเนาะป่ะับกนเด้อแม่เด้อโดยลูกแหงลูกเด้อสบายดีเนาะสบายดีเอ้าพี่น้องเนาะ สลรกนีีทางวสดีกษตรได้ขอจบคลิปไปก่อนเราเป็นปเกษตรกรมกคุณทางเมกี้อ่ะกระโพษุสุขสวรรค์นในรายได้แม่เด้อดนอนที่จะพาเงินามาทางบอสติรับอาบุญเพยก,รการในเมืองน้ำมันนอนที่จะทำง,งานต่อจะนะครับวันนีกษบรได้ความมีอย่างต่บคุณท่าคุณเนาะมีแต่คำวยพรดูใจคอยแมงยูดีมีแห้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้แม่เด้อดเราปฏิจจารูภัยแค่เจ็บอั้งปวงเนาะ ว่าสิทางานแล้วก็จะเลินลงเรื่องตลอดปีและตลอดไปเลยแม่เด้อนะครับพ่อแม่เด้อเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องนอยู่ดีมเทุกทานทุกคนพี่น้องเนาะ